สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมรถกระบะสุดหล่อเร้าใจมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ ในราคาที่น่าจะโดนใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ กับรถ Nissan Navara King Cab สองจุดห้า เอส อี ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขับไปแล้วกว่า สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆ อึดทนแรง แรงดีไม่มีตกทำรอบได้ไวค่ะ บรรทุกหนักแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะ ด้วยแคสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดคัน ไม่มีดามไม่มีผุค่ะ สีดำเงานะคะ สวยงามมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานค่ะ รถเสริมบาร์เหยียบด้านข้างและท้ายรถนะคะ รถสมบูรณ์สุดๆค่ะ พร้อมใช้งานยาวๆเลย อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยครบครันค่ะ แม็กสวยดอกยางหนาๆ สวยงามทั้งคันไม่มีชนหนักหรือจมน้ำนะคะ กระบะแม็กไลเนอร์ รูปโฉมหล่อเร้าใจ ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันค่ะ ภายในสวยสะอาดหมดจดนะคะ เบาะหนังแท้สวยๆ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานค่ะ ไม่ขาดนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ตามปกติค่ะ Airbag เอ บี เอส วิทยุ ซี ดี จอ แอล ซี ดี นะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงดังกระหึ่มนะคะ อย่างดีเลยทีเดียว แอร์ฉ่ำๆนะคะ รถพร้อมใช้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ มาส่งต่อกันในราคาคุ้มๆค่ะ เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถไปดูรถหรือไปทดลองขับได้ที่บางแคสายสองค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใครสนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับเจ้าของรถโดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาโดนใจคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ